สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเข้าสู่การเรียนภาษาเวียดนามกับผมในวันนี้นะครับ ผมชื่อมิ้งผมมาจากเวียดนามนะครับ ในบทเรียนในวันนี้ผมก็เอามาสอนให้พี่น้องการนับเดือนในภาษาเวียดนามนะครับ เราไปด้วยกันนะครับ เดือน tháng tháng นะครับ มกราคม tháng một tháng một นะครับ กุมภาพันธ์ tháng hai tháng hai มีนาคม tháng ba tháng ba เมษายน tháng tư tháng tư พฤษภาคม พฤษภาคม tháng năm tháng năm มิถุนายน tháng sáu tháng sáu กรกฎาคม tháng bảy tháng bảy สิงหาคม tháng tám tháng tám กันยายน tháng chín tháng chín ตุลาคม tháng mười tháng mười พฤศจิกายน tháng mười một tháng mười một ธันวาคม ธันวาคม tháng mười hai tháng mười hai นะครับ โอเคนะครับ เราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ เดือน tháng tháng นะครับ มกราคม มกราคม tháng một tháng một กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ tháng hai tháng hai มีนาคม มีนาคม tháng ba tháng ba เมษายน เมษายน tháng tư tháng tư พฤษภาคม พฤษภาคม tháng năm tháng năm มิ มิถุนายน มิถุนายน tháng sáu tháng sáu กรกฎาคม กรกฎาคม tháng bảy tháng bảy สิงหาคม สิงหาคม tháng tám tháng tám กันยายน กันยายน tháng chín tháng chín ตุลาคม ตุลาคม tháng mười tháng mười พฤศจิกายน พฤศจิกายน tháng mười một tháng mười một.
ธันวาคม ธันวาคม Tháng mười hai, tháng mười hai นะครับ เขียน tháng นะครับ เราสามารถเขียนได้สองอย่างนะครับ หนึ่งว่าเราเขียนเป็นคำก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขที่หลังก็ได้นะครับ เราเขียนที่หลังของ tháng นะครับคำว่า tháng แล้วก็เขียนที่หลังแบบคำก็ได้ หรือตัวเลขก็ได้นะครับ Tháng một, tháng một นะครับ Tháng hai, tháng hai นะครับ Tháng ba, tháng ba, tháng tư, tháng tư, tháng năm, tháng năm, tháng sáu, tháng sáu, tháng bảy, tháng bảy, tháng tám, tháng tám, tháng chín, tháng chín, tháng mười, tháng mười, tháng mười một, tháng mười một, tháng mười hai, tháng mười hai นะครับ ในบทเรียนที่สี่นะครับ เราก็จะสามารถอ่านตัวเลขได้แล้วนะครับ แล้วก็เราช่วงนี้เรามาสามารถอ่านทางได้แล้วนะครับ แล้วก็บทเรียนในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่มาเรียนกับผมในบทเรียนในวันนี้เดือนในภาษาเวียดนามนะครับ ผมขอพี่น้องถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือการออกเสียงอะไรต่างๆ พี่น้องก็จะเขียนคอมเมนต์ที่ข้างล่างเดี๋ยวผมมาแล้วก็จะอธิบายให้พี่น้องได้ความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ผมขอบคุณครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ